สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสลิสาชาแนลนะครับกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องของเราก็จะเป็นช่องน้องใหม่นะครับที่จะให้ความรู้แล้วก็การพยากรณ์เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยนั่นเอง ก่อนอื่นเลยครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ช่องของผม ผมปลื้มมากเลยนะครับ ไม่รู้จะขอบคุณยังไง แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ติชมกันมากมายเลย อันไหนที่ติผมก็จะพยายามปรับปรุงนะครับ ขอบคุณที่เตือนผมด้วยนะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีบางท่านนะครับ สอบถามเข้ามาว่า เอ๊ะทำไมดาวบางดวงเนี่ยถึงเป็นตัวแทนของภพเรือนเดียว หรือมีดาวเนปจูนพลูโตเพิ่มเข้ามานะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าช่องของผมเนี่ยใช้โหราศาสตร์ไทยแบบใหม่ในการทำนายนั่นเองนะครับ ซึ่งมีพื้นฐานมาจากโหราศาสตร์ไทยแบบเดิมประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่างกันตรงที่ดาวแต่ละดวงเนี่ยจะมีความหมายเพียงภพเรือนเดียวเท่านั้น แล้วก็มีดาวสามดวงเพิ่มเข้ามานั่นคือดาวเนปจูน ดาวพลูโต แล้วก็ดาวแบล็คคัสนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เคยวางลัคนาเกิดแบบโหราศาสตร์ไทยดั้งเดิมไม่ต้องวางลัคนาใหม่นะครับใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็โหราศาสตร์ไทยแบบใหม่นี้นะครับได้มีการเก็บข้อมูลและศึกษามาจากอาจารย์พลูหลวงนะครับและท่านยังเป็นศิลปินแห่งชาติอีกด้วยลองค้นหาชื่อท่านได้ใน Google นะครับดังนั้นช่องของเรานะครับจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ให้ไว้เช็คดวงชะตากันนะครับสำหรับวันนี้ครับก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาสำหรับทุก สิบสอง ลัคนาราศีประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสวัสดีครับต่อมานะครับก็จะมาเข้าสู่ช่วงการทำนายดวงชะตานะครับของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับโดยที่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะทำนายดวงชะตาสี่เรื่องเรียงลำดับลงไปนะครับก็จะมีเรื่องการงานการเงินความรักและก็สุขภาพนะครับถ้าใครอยากให้ผมเพิ่มเรื่องเข้าไปเรื่องอะไรเข้าไปในแต่ละเดือนนะครับก็ช่วยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยผมก็จะมาพิจารณาเนาะว่าเออถ้ามีใครแบบต้องการเยอะๆเนี่ยผมก็จะเพิ่มเข้าไปนะครับก็เรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับเรื่องการงานครับผมการที่เราจะมาดูเรื่องการงานเนี่ยเราต้องมาดูที่ภพกัมมะนะครับภพกัมมะของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยอยู่ในราศีมีนอ่าก็เป็นราศีที่โชคดีเกี่ยวกับการทำงานนะครับเพราะว่าดาวเนปจูนเนี่ยเป็นเกษตรนะเออเป็นเกษตรในเรือนกัมมะนั่นก็หมายเกษตรก็คือหมายถึงประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้นะครับดีเลิศอะไรประมาณอย่างเงี้ยไอ้ที่ตกงานอะไรอย่างเงี้ยชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะเออในอีกหลายๆปีแหละชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเป็นคนที่โชคดีในเรื่องการทำงานมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงชีวิตที่คุณทำอะไรเนี่ยก็ดีอะเกี่ยวกับการงานอะเหมาะมากๆนะที่จะทำธุรกิจส่วนตัวนะที่แบบว่าก่อร่างสร้างตัวในช่วงนี้เนี่ยเออใครที่แบบว่าวางแผนชีวิตดีๆเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะมากๆเลยนะสำหรับช่วงชีวิตนะการลงการเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็จะปังมากๆเช่นกันนะครับก็ทีเนี้ยเราก็มาดูว่านอกจากดาวเป็นเกษตรแล้วเนี่ยมีดาวอะไรเล็งบ้างโอ้โหดาวประจำตัว เล็งเนี่ยเลขเก้านะครับก็อันดับแรกเลยก็ช่วงนี้งานอาจจะเยอะหน่อยนะแต่พอหลังวันที่สิบเก้าพฤษภาคมเนี่ยจะเริ่มน้อยลงละเออเพราะว่าการงานอ่ะไม่ได้เล็งตัวเราละนอกจากนี้ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนยังเป็นดาวพระเกตเลขเก้านะครับพระเกตเลขเก้าเนี่ยยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้ด้วยนะของอะไรโบรงโบราณอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นคนที่กุ้มใจนิดๆอ่ะอาจจะกุ้มใจไม่มากก็มีความกังวลใจอยู่หน่อยๆนะถ้ากุ้มใจมากจะเป็นดาวพระราหูนะครับก็ลักษณะของชาวราศีมิถุนก็จะประมาณนี้เนาะก็จะเชื่อเรื่องพุทธศาสนาอยู่เหมือนกันอะไรประมาณนี้หรือว่าใครนับถือศาสนาอื่นอะไรเงี้ยก็จะเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยอยู่พอสมควรนะครับอืมการงานไม่ค่อยมีอะไรมากนะมุมตีโกณก็อ้อเดี๋ยวมีเลขสามดาวอังคารนะปุบปับเฉียบพลันงานร้อนอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็ให้ระวังงานร้อนงานรีบงานด่วนอีกนิดนึงนะในช่วงหลังวันที่สิบพฤษภาคมนะงานอาจจะน้อยลงแต่เพียงแค่แบบว่าจะมีงานยิบย่อยเข้ามาให้ท้าทายมากขึ้นนะเออนอกนั้นเกี่ยวกับการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรนะครับเป็นราศีที่เรื่องการงานอ่ะดีมากๆเลยนะแต่ผมอ่ะมองว่าควรใช้ช่วงโอกาสเนี้ยเออหาสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆนะเพราะว่ามันมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะครับใครที่เบื่องานประจำแล้วเนี่ยก็ลองหาเวลาว่างทำธุรกิจเสริมอะไรอย่างนี้เนาะแล้วเดี๋ยวคุณจะได้พบว่าคุณอยากทำอะไรนะถ้าคุณไม่อยากเป็นลูกน้องใครไปตลอดนะครับก็ถ้าใครเจอธุรกิจทำธุรกิจของตัวเองอยู่เนี่ยถึงแม้มันจะปังอยู่นะแต่ก็ถ้ามองหาธุรกิจใหม่ๆเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีนะในช่วงนี้นะครับแล้วก็อะไรอีกเนี่ยเลขสามนอกจากเป็นนอกจากจะเป็นงานร้อนงานเผาแล้วเนี่ยเขายังเป็นภพอริเนาะก็อาจจะแบบว่ามีอุปสรรคนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่างานไม่ค่อยหนักแล้วนั่นก็แสดงว่าพองานไม่ค่อยหนักแล้วเนี่ยคุณก็สามารถมีเวลาไปแก้ไขปัญหางานร้อนงานด่วนอะไรของคุณได้อะประมาณนี้นอกจากหลังจากวันที่สิบนะแต่ว่าสิบถึงสิบเก้าเนี่ยอาจจะสุมเยอะหน่อยเพราะว่างานร้อนงานด่วนก็เข้ามาแล้วก็งานงานหนักยังคงอยู่นะเออแต่หลังวันที่สิบเก้าอาจจะดีขึ้นนะครับก็เตรียมพร้อมในช่วงเวลาที่สิบถึง สิบถึงสิบเก้าพฤษภาคมให้ดีนะแค่ช่วงจังหวะเนี้ยก็จะดีขึ้นนะโดยรวมแล้วก็เนี่ยสมหวังแหละเนี่ยดาวเนปจูนอยู่ในเป็นเกษตรอยู่ในเรือนกัมมะนะครับไม่มีปัญหาอะไรมากสู้ๆครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องการเงินของดาวชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับโดยที่ถ้าเราจะดูเรื่องการเงินเนี่ยเราต้องมาดูภพเรือนกระดุมพระนะภพเรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยอยู่ที่ราศีกรกฎนะครับมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวประจำเจ้าเรือนนะผมผมพูดผิดนะครับก็มีดาวเอ่อไม่มีดาวอะไรอยู่ในช่วงนี้นะเออแต่ว่าเดี๋ยวเลขสามเนี่ยเขาจะย้ายมาเนาะเลขสามมาจากภพอริอะไรเงี้ยก็อาจจะหาเงินได้ยากสักหน่อยหลังวันที่สิบนะครับแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ต้องเสียไปกับการซ่อมแซมอะไรบางอย่างรถลาหรือว่าจุกจิกอะไรเงี้ยเออมีการใช้จ่ายไปกับการซ่อมแซมจุกจิกอ่ะเออประมาณนี้นะแล้วก็ มีดาวพลูโตเล็งเนาะอืมพลูโตก็หมายถึงแบบพยมอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปใช้จ่ายอะไรกับการพนันอย่างเงี้ยถ้าคุณพอพลูโตเป็นดาวพยมเนี่ยเขาจะทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมอันดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเล็งคุณนะเออมันไม่ดีนะเล่นการพนันนะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เออการพนันที่ผิดกฎหมายนะเออผมผมเน้นแบบนี้ดีกว่าการพนันที่ผิดกฎหมายนะถ้าถูกกฎหมายเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่อะไรเงี้ยผมว่าได้เออแต่ถ้าเป็นการพนันที่ผิดกฎหมายนะไม่ค่อยโอเคนะครับก็เสี่ยงโชคพอประมาณนะเอออะไรประมาณอย่างนี้เนาะทำบงทำบุญอะไรอย่างเงี้ยอืมได้นะครับนอกจากนี้มีมุมเล็งก็มาดูมุมตีโกนมุมตีโกนก็คือจะให้ผลลัพธ์ส่งกระแสถึงเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีดาวเนปจูนเนี่ยโอ้โหได้เงินจากการทำงานเยอะแหละเนี่ยเห็นไหมมันมาตีโกนถึงเรือนกระดุมพระเป็นเกษตรด้วยเนี่ยคุณเนี่ยทำงงทำงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปสมัครงานใหม่ก็จะได้เงินเพิ่มเยอะเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะจากเดิมนะเออแล้วก็มีก็เก็บไว้เป็นความลับด้วยนะเพราะว่าเนปจูนเขายังเป็นแบบดาวแบบความลับซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ควรที่จะเก็บเป็นความลับมีบัญชีลับๆเก็บไว้ก็ดีนะเอออย่าไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายก็เก็บไว้บ้างนะครับอ๋อตอนเรือนในเรื่องการงานเนี่ยผมลืมบอกว่านอกจากจะดีมากๆแล้วเนี่ยเวลามีโปรเจกต์หรือว่าไอเดียอะไรใหม่ๆนะครับก็อย่าเปิดเผยนะเพราะเขายังเป็นความลับซ่อนเร้นอะไรอย่างนี้ด้วยไงอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณแบบเก็บความลับเก็บโปรเจกต์อะไรไว้อ่าก็จะดีนะแล้วก็ค่อยไปเสนอไอเดียในตอนที่หาจังหวะดีๆที่เสนอไอเดียเนี่ยเออก็จะทำให้ชีวิตการงานคุณปังขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็พอเรามาดูดวงดาวเนี่ยเลขสองเป็นดาวจันทร์เนี่ยมันจะดูอะไรไม่ค่อยได้เนาะในเรื่องการเงินของดาวชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับเพราะว่าดาวจันทร์เลขสองเนี่ยเขาเดินทาง สองจุดห้า วันเขาย้ายทีนะเออเขาย้ายทีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดูอะไรไม่ค่อยได้แต่ว่าด้วยโดยพื้นฐานของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยก็จะชอบใช้จ่ายอะไรไปแบบอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จ่ายอันนู้นอันนี้จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรของเขาไปนะเพราะว่าดาวมันว่าดาวมันเคลื่อนตลอดเนี่ยเออใช่ไหมเนี่ยชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะเป็นแบบนี้ชอบซื้ออะไรจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กเห็นอะไรชอบก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเออจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บไป <laughs> เออประหยัดประหยัดบ้างนะเนี่ยเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือมีเงินได้เงินเยอะก็เก็บไว้ซ่อนเร้นเนี่ยมันจะดีเนาะเป็นเกษตรด้วยเออก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนครับต่อมาจะเป็นเรื่องความรักนะครับถ้าจะดูเรื่องความรักเราต้องมาดูที่ภพเรือนปัตตนินะครับของชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วก็อยู่ในราศีธนูแฟนของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยก็จะเป็นคนที่โดยภาพรวมแล้วก็จะเป็นคนที่พูดอะไรตรงๆนะส่วนใหญ่นะอันนี้ยังไม่ได้เช็คจากพื้นดวงชะตานะอันนี้ดูโดยภาพรวมนะเพราะว่าชาวลัคนาราศีธนูก็เป็นคนพูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ยเออลักษณะของแฟนของคุณก็จะเป็นคนพูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ยเออมีความคิดความอ่านที่ผู้ใหญ่หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ดูโดยรวมนะไม่ได้ดูเจาะจงว่าพื้นดวงชะตาของใครมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้นะประการต่อมานะครับเราก็มาดูว่ามีดาวอะไรอยู่ตรงภพเรือนปัตตานีบ้างก็ไม่มีนะ มีอะไรเล็งอู้มีดาวสามเนี่ยทำลาย <laughs> ดาวอังคารเนี่ยเล็งก็แสดงว่าแบบแฟนคุณจับจ้องอยู่อะไรเงี้ยอาจจะมีการแตกหักกันได้ในช่วงที่ผ่านมานะสำหรับคนที่มีคู่นะอืมสำหรับคนที่มีคู่แต่ถ้าคนโสดเนี่ยก็มีเกณฑ์ปุบปับในการที่แบบพบรักกันได้ก็เช่นกันนะครับเออแต่ว่าเรื่องผิดใจกันอะไรของคนมีคู่เนี่ยเดี๋ยววันที่สิบพฤษภาดาวอังคารเขาจะย้ายไปแล้วคุณก็จะโล่งใจมากขึ้นนะถ้าคุณช่วงนี้อึดอัดใจอะไรอย่างเงี้ยขอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรที่มันแบบรวดเร็วเกินไปนะทุกคนนะอืมให้ระวังไว้นะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะทีนี้เรามาดูมุมตีโกนกันบ้างครับมุมตีโกนก็จะมีเลขเก้าตัวตนของคุณนะตีโกนถึงด้วยอ่าจะมีปัญหาเลยว่าคุณเนี่ยก็จะมีความรู้สึกแบบรักใคร่คู่ครองมากขึ้นเหมือนกันนะอ๋อไม่ใช่สิอ๋อเข้าใจกันมากขึ้นเพราะเดี๋ยวเลขเก้าตัวตนคุณจะมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างงี้อืมมาอยู่มุมตีโกนพอดีในภพปัตตนิเนาะอ๋อพอมุมตีโกนเนี่ยมีดาวอันเนี้ยสัมพันธ์ถึงตั้งสี่ดวงเนี่ย <laughs> ช่วงนี้ปัญหาเข้ามาเยอะนะเนี่ย <laughs> ปัญหาเยอะอืมปัญหาเยอะมีเรื่องอะไรบ้างเลขหนึ่งก็การเข้าสังคมอะไรประมาณนี้สังคมเพื่อนฝูงเลขสี่มาจากพันธุบ้านรถที่ดินอะไรอย่างเงี้ยอืมเลขแปดราหูก็วินาศอืมปัญหาอืมลับๆซ่อนเร้นเลขห้ามาจากอ๋อปัตตนิเออปัญหาหลายด้านนะเนี่ยสักหนึ่งสิ่งเนี่ยในพวกเนี้ยที่คุณเจอปัญหาอยู่นะแล้วก็เลขห้าเนี่ยดูต่อกันไปเลยนะครับเลขห้าก็ยังเป็นดาวพฤหัสเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนเอ้ยเป็นมาจากภพเรือนปัตตนิมาอยู่ตรงราพะโชคลาภเนี่ยก็คือผู้ครองของคุณให้โชคให้ลาภนะแล้วก็ยังหมายถึงการสนิทชิดเชื้อกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้อาจจะมีการแต่งงานอะไรกันก็ได้นะครับหรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะนะเออก็เนี่ยผ่านพ้นวันที่สิบพฤษภาคมไปเนี่ยก็จะดีอืมก็จะเข้าใจกันมากขึ้นละก็เริ่มกระแสดวงดาวมันเริ่มดีละสำหรับใครที่มีคู่ครองแล้วนะครับก็ถ้าใครเป็นคนโสดเนี่ยก็จะเจอคู่ที่แบบอืมคู่ที่ดีมากๆเป็นอีกปีนึงที่คู่ที่ดีมากๆเลยนะคนโสดเนี่ยแล้วก็จะเป็นคู่ที่รู้สึกแบบว่าเฮ้ยสนิทสนมกันมานานอ่ะเออแบบบังเอิญเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบเข้ากันได้ดีสนิทสนมกันมานานนะทุกคนนะอืมก็ระยะเวลาเนี้ยก็ประมาณหนึ่งปีเลยนะจนถึงเมษาปีหน้านะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนของคู่ครองคุณนะแล้วส่วนใหญ่อะคู่ครองคุณก็จะเป็นคนที่มีอายุเยอะความคิดเยอะกว่าคุณหน่อยอะเออชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนครับต่อมาจะเป็นเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีมิถุนครับถ้าจะดูสุขภาพเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าตัวตนดาวเรือนตนุภพเรือนตนุเนี่ยมีดาวอะไรบ้างนะตัวตนของเรานะก็มีเลขสามดาวอังคารนะก็จะอยู่ตรงนี้ก็จะแปลว่าเออมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะอืมอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือว่าอุบัติเหตุจากรถยนต์ยานพาหนะอะไรอย่างเงี้ยก็มีสตินะเวลาขับรถขับลานะครับแล้วก็ยังมาจากภพอริมุมนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระบบขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะระวังสุขภาพเกี่ยวกับระบบขับถ่ายแล้วก็ มีอะไรมะเร็งไหมไม่มีนะครับมีอะไรตีโกนไหมก็ระวังอ๋อเนี่ยระวังอุบัติเหตุด้วยจากการเดินทางไกลด้วยนะครับประการต่อมานอกจากจะดูมุมเล็งอะไรในเรือนตนุแล้วมีดาวอะไรอยู่ในเรือนตนุแล้วก็มาดูที่ว่าก็มาดูที่ดาวเจ้าเรือนตนุหรือภพเรือนของเราเนี่ยมาอยู่ตรงไหนดาวเจ้าเรือนของเราเนี่ยเลขเก้าดาวเกตมาอยู่ในภพเรือนพันธุพันธุในมุมตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องของแบบช่องท้องอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะเออเนี่ยป่วยช่องท้องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเลขสามอะไรประมาณนี้ระบบขับถ่ายนะครับอืมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสุขภาพของชาวลัคนาราศีมิถุนครับก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากเพจของผมเนาะที่จะมีการจำหน่ายวอลเปเปอร์มงคลนะครับที่จะช่วยเสริมดวงให้กับคุณได้นะราคาเริ่มต้นแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองถ้าใครมีปัญหาอยากเสริมดวงในอะไรแบบนี้แล้วก็ชอบคลิปของผมเนี่ยก็สนับสนุนผมได้เนาะแล้วก็วอลเปเปอร์ของผมเนี่ยก็คำนวณมาจากพื้นฐานโหราศาสตร์นี่แหละแล้วก็ใช้หลักของดวงพิชัยสงครามเนาะก็ search หากันได้นะครับว่าดวงพิชัยสงครามคืออะไรนะมันก็จะช่วยเสริมดวงให้คุณแบบปังๆได้นะครับแล้วก็ถ้าซื้อครบสองร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยมันก็จะมีแผ่นดวงที่ใช้ศาสตร์ของดวงพิชัยสงครามเนี่ยเข้าไปเนี่ยก็จะมีช่วงนี้นะครับก็จะมีแถมฟรีหนึ่งคำถามนะเพราะออเดอร์มันยังไม่เยอะนะ ถ้าเอาเยอะออเดอร์เยอะแล้วเนี่ยผมอาจจะปิดโปรโมชั่นช่วงนี้ไปนะเออเพราะอาจจะตอบคำถามให้ไม่ทันนะเออเนี่ยสองร้อยเก้าสิบบาทสองร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยคุ้มแถมฟรีหนึ่งคำถามด้วยเนี่ยนะผมทิ้งทิ้งลิงก์ Facebook ของเพจผมไว้ด้านไว้ด้านล่างนะครับใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ